สีพ่นกันสนิมหรือบอดี้ชูทนะครับกันสนิมหรือกันผุนะครับพวกใต้ท้อง ผมก็รับทำนะครับรับพ่น มีร้านรับทำ ผมคิดอยู่ 2,500 นะครับได้ทั้งคันเลยนะครับใต้ท้องนะได้ใต้ท้องหมดเลยนะครับทั้งซุ้มล้อทั้งอะไร นะครับจะเก็บงานให้อย่างดีเลยนะครับพวกซุ้มล้อก็ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับพวกคานหน้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับรับทำอยู่นะครับถ้าลูกค้าสนใจถ้ารักรถนะครับ พ่นกันสนิมนะครับบอดี้ชูทกันสนิมนะครับกันสนิมกันได้จริงนะครับ แข็งจะแข็งมากนะครับแข็งกว่า สีทั่วไปนะครับบอดี้ชูทกันสนิมนะครับก็จะได้ตามรูปนี้เลยนะครับฉ่ำๆนะครับกันสนิม นะครับอันนี้ซุ้มล้อนะครับอันนี้ใต้ท้องนะครับใต้ท้องก็ได้ทั้งหมดเลย นะครับอันนี้คานหน้านะครับก็ประมาณนี้ขอบคุณครับที่รับชม